เบิ่งความฮวกเด้อจ้า ไข่แบบ อัตราหนาแน่นมาก เดี๋ยวคงสิได้แยกบ่อจ้ะ ฮวกหลายหลาย บ่อที่หนึ่งเด้อจ้ะนี่นะบ่อที่หนึ่ง พาลูกค้ามาชมฟาร์มฮวกนะคะบ่อที่หนึ่งจ้าเมื่อกี้ อ่ะบ่อที่สองให้ดูอีก เบิ่ง ความหนาแน่น แน่นแห้งอีหลีผู้ดำปื้อเลย เต็มบ่อนะคะ อยู่ในนี่นะเต็มบ่อใหญ่เลยจ้ะ ขนาดบ่อนะคะขนาดบ่ออยู่นี่นะห้าคูณเสาหาเมตรจ้า ในการผสมแต่ละเทือนี่สิใส่แม่พันธุ์ห้าร้อยคู่เลยจ้ะอ่ะผ่านไปบ่อที่สองแล้วมาดูบ่อที่สามจ้ะบัดนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูบ่อที่สาม อ่ะ อ่า มึงแน่แน่นแน่น ไข่คักอีดีแน่นคัก ดำดำเนี่ยใช่หมดเลยนะคะนั่นน่ะ ดำดำน่ะคือฮวกเลยจ้ะ เต็มบ่อจ้ะ บ่อที่สามจ้า รุ่นนี้จะมีหกบ่อนะคะแต่อยู่คนละโซนแอดมินก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะสามบ่อจ้ะ ขอบคุณค่ะ